อนุสาวรีย์ถุงกล้วยแขกแปลกที่สุด เป็นสิ่งแรกที่มนุษย์คิดสร้างสรรค์ สื่อถึงการถูกกระทำย่ำยีกัน ซึ่งสังคมเรานั้น ควรสนใจ
ก็ชูให้ดูว่า ไอ้โฉนดแผ่นนี้ มันออกมาในระบบราชการไทยกรมที่ดิน ตามขั้นตอนก็คือ มีการขอให้ ร่างโดยทนายร่างเรื่องให้ศาลพิจารณาสั่งกรมที่ดินออกโฉนด คุณก็ชี้นิ้วกันต่อไป คนนี้ชี้ให้คนนี้ทำคนนี้ชี้ให้คนนี้ออกคนนี้ชี้ให้คนนี้ ให้สิทธิ์แล้วคนนี้ก็มาชี้ให้ถอนสิทธิ์อะไรทำนองนี้เหมือนกับชี้นิ้วกันโดยไม่ต้อง ดูให้รอบคอบ ไปออกโดยไม่ต้อง ดูว่ามันมีที่มาที่ไปเป็นของใครในทำนองนี้แต่มาโยนความผิดให้กับผู้ซื้อหรือวัด
เกิดมาก็ไม่เคยเลย แต่ว่าเห็นโฉนดแล้วตกใจ อาจจะด้นได้ดีก็ได้นะครับ หรือไม่ดีก็ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรละครับ นะครับมีหัวใจร่วมด้วยนะครับ ร่วมประท้วงด้วยนะครับ เพราะความไม่เป็นธรรมของสังคมนั้นมันเป็นสิ่งที่ เราจะต้องต่อสู้นะครับ ทำไมถึงทำกับพระได้ เป็นพระก็มีหัวใจ ข้าราชการไทย ใจร้ายใจเข้มใจสาม รวมหัวทำงานเช้าชามเย็นชาม นี่อยากตั้งคำถามว่ารับผิดชอบอยู่ไหน
กลับเข้าสู่รายการขบวนการแก้โกงค่ะคุณผู้ชมคะในมือของดิฉันนี้คือถุงกล้วยแขก เป็นถุงกล้วยแขกที่มีมูลค่ามากกว่า10 ล้านบาทค่ะ เพราะเป็นถุงกล้วยแขกที่ทำจากโฉนดที่ดิน ที่ออกอย่างถูกกฎหมายโดยกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยนะคะนั่นก็คือเรื่องราวกรณีพิพาทที่ดินของวัดสวนแก้ว และวันนี้นะคะเราได้รับความกรุณาจากพระราชธรรมนิเทศหรือพระพยอม กลฺยาโณเป็นรายการแรกที่ท่านจะมาเปิดใจค่ะกราบนมัสการท่านเจ้าคุณค่ะ
เจริญพร
ดิฉันติดตามกรณีของวัดสวนแก้วนะคะแล้วก็จำได้ว่าเมื่อวันที่ 2 เมษายนที่ผ่านมานี่เองศาลจังหวัดนนทบุรีมีคำพิพากษาให้เพิกถอนสิทธิ์ในที่ดินซึ่งแสดงว่าตอนนี้วัดสวนแก้วก็ไม่มีสิทธิ์ในที่ดิน
หมดสิทธิ์ที่จะเข้าไปทำประโยชน์
จำนวน1 ไร่ 1 งานที่ซื้อมาอย่างถูกต้องใช่ไหมคะตอนนี้คดีนี้อยู่ในขั้นตอนไหนแล้วคะท่าน
หนึ่งไร่หนึ่ง ก็เมื่อศาลตัดสินมาอย่างนี้ ก็มีคนยุให้สู้ให้อุทธรณ์บางคนก็ยุเลยเถิดไปให้ถวายฎีกาในหลวง อามาบอกคนไทยนี่แย่มาก อะไรก็จะไปกวนท่านปัญหาอะไรเกิดขึ้นเราก็ไปกวนท่านไปถาโถมท่านที่อายุก็มากแล้ว อามาบอกอย่าไปทำเลยแล้วคดีเนี้ยเท่าที่มาพิจารณาส่วนตัวเองอาจจะผิดก็ได้ ถ้าสู้กันทางกฎหมายมาว่าเสียภาพพจน์พระ ก็จะสู้โดยกระบวนการของศีลธรรมและคุณธรรม ส่วนใครอยากจะช่วยฟ้องร้อง อุทธรณ์ก็เป็นเรื่องของใครต่อใครไป ถ้าป่วยแล้วมาฉีดยาเองถ้าโจรจะปล้นวัดต้องเอาหยิบปืนสู้เอง แล้วพระจะสวดมนต์เทศตอนไหนฮะ
ดิฉันเป็นคนหนึ่งที่มักจะเข้าไปพึ่งวัดสวนแก้วนะคะในเวลาที่อยากจะทำบุญหรือมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะกรณีนี้ชาวบ้านอยากรู้ค่ะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ท่านคิดว่ามีการฉ้อโกงเกิดขึ้นในกระบวนการไหน
ตอนนี้มันมีคอร์รัปชันเชิงกฎหมายและระบบราชการที่เอื้ออำนวยให้มีผู้ถูกกระทำให้เสียหายอย่างมูลนิธิวัดสวนแก้วเนี่ยจะเรียกว่าโกงหรือไม่โกงก็แล้วแต่แต่ไม่ผิดกฎหมาย ถูกต้องตาม กฎหมายและตามระเบียบราชการ เอาอย่างนี้ประเด็นที่น่าคิดง่ายที่สุด ก็คือ ตั้งหลักตรรกะง่ายๆอามาเป็นผู้ซื้อโฉนดนางวันธนานำโฉนดมาขาย กรมที่ดินเป็นผู้ผลิตโฉนดศาลเป็นผู้สั่งให้กรมที่ดินผลิตแต่เวลาผิดเนี่ยเขาให้แต่มาผิดคนเดียว
อ้าว
คนขายลอยนวลคนผลิตโฉนดลอยนวลคนสั่งให้ทำโฉนดข้าพเจ้าแต่เพียงกลุ่มเดียวที่ไม่ต้องรับผิดชอบท่านแต่องค์เดียวที่รับผิดชอบ
พระคุณเจ้าครับอย่างนี้ครับคือถ้าเกิดมองโดยประเด็นซึ่งผมเข้าใจว่าเป็นสิ่งที่ศาลชั้นต้นได้หยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นพิจารณานะครับ ท่านมองว่าผู้รับโอนไม่มีสิทธิ์ดีกว่าผู้โอนเมื่อนางวันธนาเป็นผู้ไม่มีสิทธิ์ในที่ดิน เพราะฉะนั้นผู้ที่รับโอนต่อมาจากนางวันธนาก็ย่อมไม่มีสิทธิ์เหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นประเด็นที่หยิบยกมาแต่ว่า ผมไม่แน่ใจว่าในส่วนที่มีกระบวนพิจารณาในศาลชั้นต้นทนายความของทางวัดหรือว่าทางของวันธนาได้ยกเรื่องของครอบครองปรปักษ์โดยเฉพาะในส่วนของวัดเนี่ยนะครับเพราะว่าวัดอาจจะครอบครองปรปักษ์แยกกับวันธนาเพราะฉะนั้นถือได้ว่าวัดไม่ได้เป็นผู้รับโอนมาจากวันธนา ส่วนที่รับโอนมาจากวันธนาจะเป็นโมฆะอาจจะสูญเปล่าไปยังไงก็ตามแต่เนื่องจากวัด ได้ครอบครองที่ดินส่วนนี้โดยเปิดเผยโดยสงบโดยเจตนาเป็นเจ้าของ ด้วยระยะเวลาเกินกว่า10ปี เมื่อระยะเวลา10ปีล่วงพ้นไปสำหรับการถือครอง ในโฉนดนะครับ
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะไปร้องต่อศาลเพื่อที่จะขอ ได้รับสิทธิ์ในโฉนดนั้นจากการครอบครองปรปักษ์
อ๋อ
นะผมถึงได้บอกว่าในส่วนของนางวันธนาเนี่ยนางวันธนาจะยอมไปแต่ว่าถ้าหากว่าวัดหรือว่ามูลนิธิวัดสวนแก้วเนี่ยได้ครอบครองเป็นเวลากว่า10ปีแล้วด้วยระบบวิธีเดียวกันเลยนะครับ
ค่ะ
น่าจะสามารถไปร้องได้ในส่วนของวัดต่างหาก
ตรงนี้มาอยากแย้งนิดนึงว่ามีคนบอกว่า
ครับ
ก็พระพยอมอยากไปซื้อของคนโกง และบางคนก็ใช้หนักก็อยากไปซื้อของโจร
ครับ
ถ้าซื้อของโจรนี่มันต้องไปหลบซื้อกันหลังวัด ไอ้นี่ไปซื้อกันบนกรมที่ดิน
ครับ
ถ้าถามว่าอาตมาเป็นคนซื้อของโจรเป็นหัวหน้าโจรผู้ที่ทำกระทำ เอื้ออำนวยให้ได้มาโดยไม่ถูกต้องหรือเป็นของโจรเนี่ยพวกนี้มีความผิดไหม ผู้ที่อ้างว่าพระพยอมกับนางวันธนานี้ได้มาโดยไม่ถูกต้องไม่ชอบด้วยกฎหมาย และผู้ที่กระทำให้ได้ไปโดยไม่ถูกต้องตามกฎหมายสำเร็จประโยชน์เนี่ยมีความผิดไหม
ครับคือประเด็นของพระคุณเจ้าเนี่ยครับผม มันจะไปบอกว่ารับของโจรไม่ได้หรอกครับเพราะว่า
แต่มีคนพูด
มันมีกระบวนการตามกฎหมาย
ทนายนะ
นะครับ
ทนายออกรายการดังๆเนี่ยพูดเรื่องนี้
มันมีกระบวนการตามกฎหมายที่ สามารถที่จะ ดำเนินการได้โดยการติดประกาศแล้วก็ได้ทำผมเข้าใจว่าอย่างนั้นพอติดประกาศแล้วไม่มีผู้มาคัดค้าน พอศาลสั่ง
ตรงนี้นะขอให้ดูภาพ
ครับ ครับ
มันยิ่งกว่าติดประกาศอีก
ครับ
เพราะว่าถ้าคุณมีทรัพย์สมบัติมีใครเข้าไปทำบ้านเราแต่งบ้านเราจะยึดครองบ้านเราเป็นเวลานานโจ่งแจ้งเช่นภาพนี้เดิมเนี่ยที่ดินมันจะเป็นเงี้ยกองขยะอยู่มันเป็นกองขยะเลย ที่รกมาหลังจากเทศ ก็จะต้องกลับมานั่งเก็บเนี่ยเป็นเวลาเป็นเดือน
ครับ
แล้วติดถนนใหญ่ใครก็เห็น
นี่เป็นสภาพที่ดินหลังจากที่ท่านซื้อมาอย่างถูกต้องแล้ว
ที่ดินที่ ตอนซื้อมันเป็นขยะก่อนจะซื้อมันก็เป็นกองขยะ
ค่ะ
มาจะต้องมานั่งเก็บเองอย่างเงี้ย แทบทุกวันร่วมกับคนงานคนงานนี่จำนวนไม่ใช่น้อยเลยบางวันไป50บางวันไป100
อ๋อ คนงานนี่ดูเหมือนเป็นชาวบ้านนะคะ
แล้วถ้าคนจะมีสมบัติอยู่เนี่ยไม่เห็นเลย
อ๋อ
แล้วมาร้องเรียนนี่มาคัดค้านนี่มาตั้ง10 คนนะ
ค่ะ
แต่แปลกไม่รู้ว่ามรดกของตัวเองทรัพย์สมบัติเนี่ย เข้าข่ายที่ว่าประมาทเลินเล่อต่อทรัพย์สมบัติอย่างร้ายแรงให้คนอื่นมาเอาไปหรือเปล่า
ครับ
ก็ไม่รู้นะแต่ว่าเขาไม่เห็นเลย เขาไม่มาค้านเลยตอนที่เรายังทำไม่สำเร็จ เขามาแย้งค้านต่อเมื่อเราได้ปลูกจนเป็นที่พักอาศัยแก่ผู้ยากไร้ผู้ที่ไม่มีแผ่นดินจะอยู่ เนี่ยพอปลูกเป็นอาคารนี้เสร็จ
เดี๋ยวฉันกลับได้ อ๋อหลังจากที่เราเห็นเป็นที่รกร้างมีกองขยะเสร็จแล้วท่านก็ถมที่แล้วก็ปลูกสร้างอาคาร
จน ถมที่หมดไป 800,000 แล้วก่อสร้างหมดไปอีกล้านกว่า
อ๋อ ค่ะ
ครับ
รวมแล้วเราหมดงานนี้ประมาณตกถึง13 ล้าน12 13 ล้าน
ก่อสร้างนี่
ถ้าคิดค่าแรงด้วย
ครับ
วัตถุประสงค์เดิมนี่ต้องการให้
ต้องการให้คนที่ไร้อาทิที่ดินอยู่ต้องการจะขจัดกองขยะและต้องการจะทำป้อมตำรวจไว้ตรงหัวมุมเพราะตรงนี้มันมีรถชนบ่อยโจรก็ฉกชิงวิ่งราวบ่อยไม่ได้คิดจะสร้างวัดเลย
ค่ะ
ครับ
ไม่ได้คิดมาเพื่อประโยชน์ของวัดเลยเพื่อสาธารณชน
แล้วถ้าจะมองแบบชาวบ้านนะคะว่าควรจะมีคนที่ควรจะถูกตำหนิจากกรณีนี้ คิดว่าน่าจะเป็นใครคะ
อาตมาก็เคยแทงเปรี้ยงไปเลยกรมที่ดิน เพราะว่ามาบอกว่าถ้าคว่ำบาตรไม่เทศกับกระทรวงทุกกระทรวงจะเว้นหลายกระทรวงแต่กระทรวงหนึ่งที่ต้องลงโทษกันนานคว่ำบาตรกัน3 ปีก็คือกรมที่ดิน เพราะตอนที่จะซื้อเนี่ยอาตมาก็ให้คน ที่บวชอยู่ที่วัด4 ปีช่วยวัดมาตลอดบอกช่วยเอาโฉนดไปตรวจสอบดิ เพื่อมันจะเกิดมีปัญหาว่าถูกต้องไหมซื้อได้ขายได้ไหม
ครับ
ก็โดนตำหนิมาจากเจ้าหน้าที่ที่ดินว่าไอ้พระพยอมทำไมระแวงนี่กราคุดก็มีทำออกโฉนดที่กรมที่ดินระแวงอะไรกันซื้อได้ขายได้ พอบอกกับเรามาอย่างนี้เราก็ซื้อ
ครับ
เอาไปตรวจสอบก่อนไม่ใช่ซื้อสุ่มสี่สุ่มห้า รายอื่นเนี่ยอาตมาซื้อที่ดินทั้งหมดนะเข้ามูลนิธิเนี่ย209 แปลง มีปัญหาอยู่แปลงนี้แปลงเดียว
แล้วพอเกิดเรื่องขึ้นนี้ทางกรมที่ดินได้เข้ามาคุยและช่วยเหลืออะไรบ้างคะ
โอ้ฟังท่านรองอธิบดีพูดแล้วเหมือนเอาน้ำมันเบนซินไปราดในไฟ ท่านบอกงานนี้ไม่มีงบที่จะเยียวยาไม่มีธรรมเนียมที่จะเยียวยา
อ้าว แล้วตอนที่ท่าน อนุมัติให้ขายได้นะ
นั่นคือเยียวยารัฐไงกระทั่ง เก็บภาษีไปล้านหนึ่งเนี่ย ทั้งที่อาตมาซื้อของอาจารย์แม่อาจารย์แม่เอาที่ดินคืนแต่ไม่ยอมจ่ายเงินคืน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเขาก็เป็นอย่างนี้ มีพูดดีอยู่ท่านหนึ่งกับท่านรองปลัดกระทรวงยุติธรรม กับท่านไพบูลย์เนี่ยบอกอยากจะหาทางช่วยเหลือเกิน แต่กรมที่ดินบอกไม่ช่วย ไม่มีธรรมเนียมช่วย มันตั้งคนตั้งโทษกันงี้
ครับ
ถ้าสมมติอาตมา
อ้าว แล้วกัน
ชาวบ้านเนี่ยโทษพระพยอมเซ่อ พระพยอมก็อาจจะโทษหมายยายนี่เอาโฉนดมาขายแล้วไม่ถามก็เรียบร้อยแล้วก็ซื้อยายนี่ก็บอกแล้วที่ดินออกโฉนดมาให้หนูก็ไปขายได้ฉันก็ไปขายได้ ไอ้ที่ดินน่ะโทษใครเต็มเปาเลยรู้ไหมโทษศาลสั่ง
ก็ศาลสั่ง
ครับ คือพระคุณเจ้าครับโดยกระบวนการทั้งหมด มันต้องดูว่าถ้าสมมุติว่าทุกๆคนสุจริตหมดเนี่ยนะครับ คนที่ประมาทเลินเล่อที่สุดจะต้องเป็นผู้ที่รับภัยจากผลเสียหายที่เกิดขึ้นซึ่งถ้าหากว่ามองโดยรวมแล้วเนี่ย โดยเฉพาะกฎหมายเรื่องของการครอบครองปรปักษ์เป็นกฎหมายที่ให้ประโยชน์กับผู้ที่ทำมาหากินในที่ดินนะครับหรือว่านำเอาที่ดินเนี่ยมาใช้ประโยชน์สูงสุด ถึงได้อนุญาตให้คนที่เข้ามาครอบครอง สามารถที่จะเป็นปรปักษ์ต่อเจ้าของที่ดินและในที่สุดได้เป็นเจ้าของที่ดินแทนได้งั้นถ้าหากว่ามองในกรณีนี้เนี่ย กรมที่ดินไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร วันธนาไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะครับ พระคุณเจ้าใช้ประโยชน์มาตลอด ได้เลี้ยงดูชาวบ้าน ได้ทำให้ที่ดินมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมานะครับทำความสะอาดสร้างความเจริญให้กับตรงนั้น ถ้าสมมุติว่าในบรรดาทุกๆท่านประมาทหมดจะเป็นศาลจะเป็นที่ดินอะไรก็ตามนะครับ
เจ้าของเดิมด้วยเจ้าของเดิมก็น่าจะอยู่ในขั้นประมาท
แต่มีผู้สุจริตอยู่ นะครับเจ้าของเดิมด้วยนะครับ
ปล่อยที่ดินมาต้องนานไม่มาดูแล
ใช่ครับทุกผู้ทุกฝ่ายเป็นผู้สุจริตหมดแต่คนที่ประมาทสูงสุดมันคือเจ้าของที่ดิน
อืม
เพราะพระคุณเจ้าได้ทำประโยชน์ในที่ดินนี้มาเป็นเวลานาน
เห็นโจ่งแจ้ง
นะ
มารู้ว่าตอนเราทำเสร็จสวยเรียบร้อยแล้ว ในกรณีนี้ถ้าเป็นชาวบ้าน สู้ชีวิตหาเงินมา10 ล้าน
วันธนา
ซื้อที่ดินได้แปลงปลูกบ้านในหลังอยู่ได้ 3 ปีก็มาถอนไป
ได้ 10 ล้านจะเอาโกงอีกเหรอ
คือวันธนาให้ 10ล้านแต่ว่า
คนไทยจะต้องเป็นบ้าหรือประสาทกินเยอะ
ตอนนี้มันคืนไปที่เจ้าของเดิม
หลายๆคนอาจจะวิจารณ์นะคะดิฉันเคยได้ยินมาต้องขอประทานอภัยท่านด้วยที่ เขาบอกว่าการที่ท่านออกมาบอกว่าจะงดรับกิจนิมนต์ราชการอะไรเงี้ย
ในเว็บไซต์ใช่ไหมที่บอกพระพยอมสอนว่าโกรธคือโง่โมโหคือบ้า
ใช่คล้ายๆกับเป็นการประชด ค่ะ ค่ะ
ทำไมตัวเองโกรธ ตรงนี้ดีมาก คนเราเนี่ยถ้ารู้ปูมหลัง background กันก่อนนี้นะอาจจะไม่พูดคำนี้ อามานี่เป็นคนโทสะจริต เมื่อก่อนบวช เคยถูกโกง 5,000 บาทไปทำงานก่อสร้าง ไปดักฆ่ามันอยู่4 วัน มันไม่มาเลย
บุญ
จนเราเพลีย ก็เลยไม่คิดกลับลองคิดดิสมัยอาตมายังไม่บวชนี่นะถูกโกง 5,000 จะคิดค่าเขาตั้ง4 วัน ตอนนี้โดน10 ล้านเนี่ยจะไม่ให้มีปฏิกิริยาเลยเหรอ จะบอกอะไรให้ตอนตั้งแต่อาตมาสอนคนว่าโกรธคือโง่โมโหคือบ้าเดี๋ยวนี้อาตมาคิดว่าควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่าเก่าเป็น100 เท่า นี่ยังไม่ได้มาด่าแม่มันเลยสักคนหนึ่งนะไอ้พวกที่โกง นะ แล้วยังไม่ได้เคยคิดฆ่าใครเลยสักคนหนึ่ง ได้แต่แค่ทำอะไร ประท้วงคือคว่ำบาตรไม่ไปเทศหน่วยงานราชการ บางหน่วยอามานี่ยังไม่ได้ประกาศตัวเป็นพระอรหันต์สักครั้งหนึ่ง จะไม่ให้แวบออกมาบ้างเลยเหรอสติมันต้องมีขาดช่วงบ้าง หลวงตาบางองค์เนี่ยประกาศเป็นพระอรหันต์ยังโมโหเทศร้องไห้บนธรรมาสน์เลย
อยากจะเพิ่มเติมเรื่องปรับ ปกครอบครองปรปักษ์นิดหนึ่งนะ
กฎหมายตัวนี้ต้องแก้ไข
ถ้าเป็น
อืม
ที่ดินที่ไม่มีโฉนดนะมีสค1นส3เขาเรียกว่า
ที่ดิน
สิทธิครอบครองนะปีเดียวนะเพื่อนฟ้องออกอันใหม่ได้ออกสิทธิครอบครองอันใหม่ได้นะแต่ถ้าโฉนดเนี่ยถึงจะ10
ครับ ครับ ใช่
ปีฮะ
ครับ
แสดงว่าแย่มากใช่ไหมทิ้งไป10 ปีเนี่ยนะเขาถึงให้คนอื่นไปทำประโยชน์นะนั่นคือเจตนารมณ์ของกฎหมายแต่ว่ามันจะมีซ่อนเงื่อนว่ามีคนแอบเอาช่องว่างของกฎหมายซึ่งอาจจะมีอยู่หน่อยตรงนี้ มาโกงโฉนดกันแล้วมาขายท่านเจ้าคุณ
โอ้ยตอนนี้ขอนิดแทรกนิดคำว่าแอบอ้างเนี่ย
แล้วก็เอาเงินไปใช้10 ล้าน
ขอบอกทางรายการนี้ไปเลยตอนนี้มีคนไปเรี่ยอะไรตามตลาดบอกช่วยพระพยอมหน่อยพระพยอมแย่แล้วออกคนละ20-30 บาทโยมให้กันไปบานเลย มันถือจังหวะช่วงเนี้ย
แล้วไม่มาถวายท่านอาจารย์เจ้าคุณ
ไม่มาเลยหายเงียบ ก็ขอบอกรายการนี้ด้วยมันแอบห้างฉวยโอกาสตรงเนี้ยเขาบอกได้ไปหลายแสน
ท่านเจ้าคุณคะ แม้ว่าท่านจะเคยบอกหลายครั้งดิฉันก็ติดตามข่าวอยู่ว่าท่านจะงดรับกิจนิมนต์จะไม่เทศโปรด หน่วยงานราชการโดยเฉพาะกรมที่ดินนะคะแต่ถ้าวันนี้ทางรายการขบวนการแก้โกงจะขอให้ท่านเทศ ไปถึงยังเจ้าหน้าที่กรมที่ดินนะคะ
ถ้าเวลาผู้ใดเขาเกิด ได้รับผลกระทบ คือกระทำให้ถูกกระทำให้เสียหายแล้วเนี่ยท่านพยายามพูดเยียวยาหน่อยถึงไม่มีตังค์ให้นะ แต่พูดด้วยความเห็นใจท่านเห็นใจวัดแต่ยังหาทางช่องลงช่วยไม่ได้เพราะกฎหมายระเบียบยังไม่มีว่า จะต้องเยียวยาอย่างนั้นเท่านั้นเท่านี้ ถ้าท่านทั้งหลายตั้งใจจะแก้ไขเรื่องนี้นะ ควรนำเรื่องนี้เข้าไปปรึกษาคณะรัฐมนตรีซึ่งท่านก็มีคุณธรรมอยู่หลายท่าน โดยเฉพาะท่านไพบูลย์วัฒนศิริธรรมเนี่ย ท่านบอกโอ้ยถ้าไปปรึกษาหน่อยทางเราคณะรัฐบาลก็อยากช่วยแต่ท่านนิ่งไว้แค่นั้นแล้วแถมเอาน้ำมันมาราดเราบอกไม่มีธรรมเนียมช่วย ไม่มีธรรมเนียมเยียวยา มีแต่ธรรมเนียมรับตามระเบียบราชการ พูดอย่างนี้คือการทำให้ผู้เสียหายนั้น ชอกช้ำธรรมานะถ้าไม่ได้ยาหอม ก็ควรจะอย่าเอาเบนซินมาราดกัน ควรจะมีลักษณะว่า ให้ยาหอมยังไม่พอนะกูเจ็บหนักขนาดนี้ควรจะให้ยาแก้อักเสบด้วย นี่ ยาหอมก็ไม่ให้
ให้ดอกไม้จันทร์
ยาแก้อักเสบก็ไม่ให้
ให้ดอกไม้จันทร์อีก
ให้ดอกไม้จันทน์ เผาเลย อามาเนี่ยนะไม่ไปท้วงไปปักกฎที่กรมที่ดินก็บุญแล้ว
ใช่
หรือไม่เผาตัวตายเหมือนพระเวียดนามเขานั้นก็บุญแล้ว
ไม่เอาค่ะไม่เอาอย่างนี้ไม่เอาค่ะ
นี่อุตส่าห์ประท้วงอย่างนิ่มนวลที่สุดเอาโฉนดมา
นี่ขนาดที่ทำเนี่ยนิ่มนวลแล้วนะฮะ
ทำถุงกล้วยแขก นะ ประท้วงอย่างน่ารักเอาถุงมาทำกล้วยแขกด้วยโฉนด แล้วก็เอา โฉนดมาบังสุกุล ชาตะคือมันเกิดปี47มันมรณะปี50
ศูนย์
ถามว่าการที่พระประท้วงอย่างนี้ ประท้วงอย่างน่าเกลียดหรือเปล่าบางคนยังหาว่าอาตมาเล่นปาหี หาว่าสร้างภาพเนี่ยคือการประท้วงอย่างพระ นิ่มนวล สันติวิธีไม่ออกอาการรุนแรงเหมือนบางพวกไม่ขีดเส้นตายไม่ ปิดบัญชีเหมือนนักประท้วงทั่วไปที่เขาทำนี่ประท้วงอย่างน่ารักนะมันยังหาว่าเราประท้วงอย่างน่าเกลียดอีก แล้วที่ดินแปลงนี้อาตมาได้คุยกับท่านรองนายกไพบูลย์ว่า ถ้าท่านไปดำเนินการเอากลับมาได้อาตมาจะไม่ให้เขาโอนมูลที่เลยนะจะยกให้กระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงยุติธรรมหรือกระทรวง พัฒนาสังคมความมั่นคงมนุษย์เอาไปทำอะไรไปเลยทำไมไม่เอาเข้ามูลนิธิเลยเดี๋ยวจะหาว่าพระอยากได้เหลือเกินก็จะคืนให้ไปเลย
ยังไงก็ตามนะคะขอบพระคุณพระคุณเจ้านะคะที่กรุณาเทศเพื่อที่จะให้สติแก่พวกเราในวันนี้นะคะ
บอกว่าตอนนั้นใคร โกงท่านเท่าไหร่5,000 ท่านคิดอยู่กี่วันนะ
5,000 คิดค่าดักอยู่ต้อง
4 วัน
ดักยิง 4 วัน
4 วัน
ทีนี้10 ล้านเนี่ยค่ะลองคูณดูแล้วเนี่ยนะ ท่านคิดอยู่ ประมาณ339 ปีกับ4 วัน
เดี๋ยวนี้ใช้คาถาใหม่แล้วคิดพยาบาทบรรลัยคิดให้อภัยใจเยือกเย็น
ท่านอยู่ถึง
สาธุ
ขอบพระคุณค่ะพระราชธรรมนิเทศหรือพระพยอมนะคะที่กรุณารายการขบวนการแก้โกงวันนี้นะคะขอบพระคุณผู้สันทัดกรณีทั้ง3ท่านที่อยู่กับเราเป็นประจำทุกวันอาทิตย์นะคะและท่านผู้ชมในห้องส่งทุกคนเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
เกิดเป็นคนไทยระวังจะเป็นผู้ถูกกระทำให้เสียหายโดยถูกต้องตามกฎหมายและระเบียบราชการยังโปร่งใส พระยอมแต่เณรไม่ยอมช่วยร้องนะครับพระยอมแต่เณรไม่ยอมโฉนดยังปลอมราชการยังป่วย สวนแก้วจนเป็นสวนกล้วยโฉนด10 ล้านกลายเป็นถุงกล้วยแขก เนนแอดเนนออดอ้วนดุกให้รู้สึกจุกแน่นในหัวใจ เนนเล็กเนนลีเนนมีควายบังปาโก ก็ยังไม่ยอม พระยอมแต่เน้นข้องใจข้าราชการไทยทำไมสีสัวตา พระคุณเจ้ายังถูกแหกตาแล้วพวงประชาจะหวังพึ่งพาใคร ที่ดินซื้อขายกันได้โฉนดออกให้โดยกรมที่ดิน นะ หนึ่งศาลมาตัดสินว่าเป็นที่ดินไม่ชอบด้วยกฎหมาย กฎหมายทำไมไม่ชอบไม่ตีกรอบกันคนขี้ตู กี่ปีกี่ชาติไม่เคยมาดู ดูแต่มาตราที่เก่าล้าสมัยกฎหมายมาตราที่เก่าล้าสมัย คุณธรรมนำทางสว่างโลกให้ทุกให้ทุกไม่ แค้นเคืองผู้ใด คุณธรรมนำทางสว่างโลกไม่ทุกข์ไม่โศกไม่แค้นเคืองผู้ใด หลวงพ่อท่านตัดใจได้ แต่เณรอย่างเราตัดใจไม่ลง พระยอมแต่เณรไม่ยอมพระปงแต่เณรไม่ปง ตายตามไม่หลับไม่ลงพระโดนเขาโกงข้าราชการลอยนวล ข้าราชการลอยนวล ข้าราชการลอยนวล เงินเดือนขึ้นทุกปี สังคมป่วนปี้เพราะคนพวกนี้แหละครับ วันนี้หลวงพ่อพยอมของพี่น้องชาวเมืองนนท์ของพี่น้องชาวไทยนะครับ ได้ทำให้โลกประจักษ์ว่า นะครับถ้าเราไม่ยอม ที่จะให้พวกมิจฉานะครับมารังแกมาข่มเหงเรา เราก็ต้องต่อสู้แล้วเราก็ต้องฟ้องต่อชาวโลกให้เป็นที่ประจักษ์พวกมันจะได้มียางอายในที่สุดมันก็จะเลิกทำชั่วหันมาทำดีครับขอบคุณครับ
ไอ้การประท้วงเนี่ย ประท้วงที่ชอบคุยกันว่าหมายเราประท้วงอึดเราประท้วงได้100 กว่าวัน200 วันอะไรเงี้ยแต่ของเรานี่ประท้วง10 ปี100 ปีก็อาจจะเป็นได้เพราะว่ามันจะอยู่ได้นานประท้วงโดยไม่ต้องใช้เท้าเดินไปเกะกะฝังถนนประท้วงด้วยสมอง ใช้สมองเดิน อันนี้คือวัตถุประสงค์ที่เราอยากจะ แบบประท้วงไม่ต้องให้เกะกะ ถนนหนทาง ประท้วงไม่ต้องไปยึดนู่นยึดนี่ ประท้วงแล้วนิ่ง อยู่นาน อยู่เป็น10 20 ปีแต่มาว่า50 ปีก็อยู่ได้100 ปีก็ยังอยู่ได้ เพราะปูนนี่ก็เทมาตรฐาน ทองเหลืองนี่พอจะละลาย ก็นาน
อนุสาวรีย์ถุงกล้วยแขกแปลกดีไหม คนไม่รู้คงสนใจเมื่อได้เห็น แน่นอนถามว่าทำไมถึงจำเป็น สร้างไว้เช่นเป็นมรดกโลกร่ำลือ เกิดตำนานขานไขไม่สิ้นสุด อัจฉริยะท่านผ่องผุดบันทึกชื่อ พระราชธรรมนิเทศองค์นี้คือ พระพยอมที่เลื่องลือระบือไกล โฉนดเน่า10 ล้านกลั่นมาแลก วิธีคิดทำถุงใส่กล้วยแขกได้ มีประโยชน์คิดออกมาได้อย่างไร ตั้งอนุสาวรีย์ไว้ใช่ประจาน ใครเกี่ยวข้องโฉนดนี้มีเรื่องคิด ผลของกรรมจะติดตามถึงลูกหลาน เงินของวัดโมทนาสาธุทาน หากต้องการเชิญโศกสันต์นิรันดร